กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ภายในประเทศและต่างประเทศ มาพบพ้อกับบ่าวเบนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่ใหญ่เขียวเพิ่นให้บ่าวเบนมาถ่ายอยู่เฮือนแม่ใหญ่จืดเนาะ หลังจากที่เพิ่นให้บ่าวเบนเอาปูนมาส่งพี่น้อง เอาส่งแม่ใหญ่จืด เพิ่นให้บ่าวเบนเป็นตากล้องให้มื้อหนึ่งอีกมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ยังกันอาเต้แม่ใหญ่เขียวมาฮอดเฮือนแม่น้องอาเนยแล้วบ่นี่
แม่นแม่น
โอ้ย เพิ่นยัง บ้านป่าเลย
เพิ่นมาเป็นคนส่งนำลุง
เออ มาเต้ มาส่งปูนมาเต้
มาส่งปูน
ส่งปูนแบกนะแม่เต้
แบก แบก แบก
แบกนะแม่โต เฮ้ย ระวังมัน
อ้าย พี่น้องเอ้ย อุ้มบ่ได้ดอกพี่น้อง
สบายดีป้าลุงลูก สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เฮ็ดหยัง
สบายดีพี่
เฮ็ดหยัง
เบิ่ง
เบิ่ง อ่ะ ปลดลง ปลดลง
เอาเบิ่ง เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ
สบายลูกกินขนม สบาย
ป้า พอเจียน นั่นปูนมันเปื้อนเด้อลูก
มันสิเปื้อนนี่ เปื้อนเสื้อ
โอ้ ให้อยากมานำพี่น้องเอ้ย อยากมานำสองตัวป่วน
อันนี้บ่ต้องเอาเมือเด้อคนนี้เด้อ คนนี้ป้าไว้อยู่นี่
มันเปื้อน มันจะไปอิงรถดูปูน
เอามาให้ลูกเบนนะ
คนนี้นะป้าไว้อยู่นี่เด้อ คนนี้นะเด้อ
ลูกเบนปูนปูนเนาะ
ตายไปเลย
บ่ป้าติ
ให้บ่เบนยกปูนไว้เนาะ
บ่อยู่บ่
เอามาลงมา มันนั่น เออ เข้าในกูบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาลูก มา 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 บ่พาวลูก บ่พาว บ่พาว มาสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อน มาลูก มา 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 มาลูก มา ว้าย นั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็จะเอาปูนลงเนาะ ให้พี่น้องเนาะ โดย มื้อนี้ก็มาส่งปูนให้เพิ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย
เออ แม่น
เพิ่นกำลัง
มื้อสองไปปากซอง
สร้าง
มื้อสาม
เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ครับ มาปูนมาส่งมันจะจืดมือตะมิด
มาเด้อจ้า
ว่ายมันก็บ่มบ่มไปแล้วเว้ย บ่ได้จักลีคาดลียังเด้ ตัดตัวตัวแล้ว โอ้ยว่ะ เฮาจักแล้วแบบใครดอก
แม่น้องแบกดาก็หายใจก็บ่ทั่วท้องเนาะพี่น้องเนาะ โชเฟอร์ใหม่
พอได้ก็เป็นให้เพิ่น
โดย
มื้อนี้คันมาเอาขนมมานำเด้อ ขนมมาหลายๆ เด้อเต้เด้อ
ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ
เอามาปัดปาก
ถ่ายคลิปเด้อ โอ้ย ควันพี่น้องเอ้ย ควันตวด ควันตวด ปูน เฮือนแม่ใหญ่จื้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ
ถ่าย ถ่ายลูก
อ๋อ เพิ่นบ่ให้หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะ พุ่นน่ะ
โอ้ย อันพ่อค้ามาส่งปูน
โอ้ย โซ
ขาใหญ่ โอ้ย มาสั่งปูนห้างเจ้า เจ้ายังมาให้ลูกค้าอีก เอามาให้ลูกค้าแล้วก็เลยเนาะ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ เอาคนมาให้ลูกค้า เดี๋ยวคุณไปเอาเงินให้นะ ลุงเบนไปเอาคนมาให้ลูกค้า ค่านี้เบิดคะแนน
มาเลย
นะ
เว้าดีๆ ติล่ะลูก เว้าดีๆ เด้อ
สาวขั้นแขนและสาวรายการ
<laughs> ฮ้องป้าลุงกินขนมนำเด้อลูก
โอ้ บังคับมาปูนมาส่งบ่
โดยจ้ะ
บังคับมาปูนมาส่งบ่ลูก
ว้าย เออ ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังเฮียนเว้า โดยละว่าลูก
หลายสอบ โอ้ บังคับจะเอาเงินอยู่ เอาเงินอยู่ เอาบ่ เอาเงินว่าซั่น บังคับบ่เอาเงินกะอย่าเนาะ เอาว่าซั่น เอาเงิน บ่เอากะอย่าเนาะเนาะ
เอา
เอา เอา
โอ้ย เฮือนแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง หลังใหญ่พอสมควรเนาะ เพิ่นกำลังสร้างอยู่ ว่าสิมาสัมภาษณ์แม่ใหญ่จื้น <laughs> บัดลาวบัดบ่อยู่ แม่ใหญ่จื้นบ่อยู่
มันจะบ่าวเบนจับต่ออยู่เลย สร้างรักษาเฮือนแม่ใหญ่จื้น แต่แม่ใหญ่จื้นบ่อยู่ เฮือนแม่ใหญ่จื้นหลังบักใหญ่พี่น้อง
มาขนาดเอามาผ่าก็ได้ เดี๋ยวสิเอาเงินมาผ่าก็
เฮือนแม่ใหญ่จื้นหลังใหญ่หลังงามพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบ่อยู่เนาะ แม่ใหญ่จื้นมีแต่ลูกๆ ของเพิ่น
เนาะ
ให้ไปแกล้งกินมาซะ
จ่ายเงินค่าปูนเอา
เฮ็ดแนวใดเอา เฮ็ดแนวใดเอานะ
เอาเงินค่าปูนเอา เอาคือเจ้าเอา
ถูงามๆ ดูงาม
ถูกถูกถูกงาม
เงินค่าปูนเพิ่นบ่ได้
เอา ถูเอางามๆ กว่า
ถูกงามๆ ก่อน ถูกก่อน ถูกไหม
หลังจากนั้นสิเว้าเรื่องขับรถใหม่สู่ฟังเนาะพี่น้อง ไปมื้อน่ะ ขึ้นปากซอง
แบงมาถูกก่อนลูก
พวกกันเขาพวกขับผ่านรถได้เขาว่าเขามาพี่เขามาซ่องหนึ่งซ่องมาซ่องแคบๆบัดนี้ทั้งหน้าทั้งหลังกันรถมีแต่รถละคันรู้ๆรถเขาเนาะ
ถูกเอาเงินมาให้อัน
Fortuner Revo โอ้เฮ็ดได้เด้คิ
ตัวเห็นแล้วนะสวัสดี
ดน้อยคิดใหญ่แล้วค่อยถอยออกถอยเข้าเล่นอยู่ปากซอง <laughs> ครับเขาบ่เป็นบ่ได้ปล่อยข้าบ่ได้หลายจวดจวดเลยเนาะเขาหลีข้าวว่าซั่นเป็นได้ซะ นางซุยว่าไอ้เบนไอ้เบนว่ะเอาดีๆได้ว่าเขาเล็กซัดเขาน่ะบ่ได้เว้าได้เฮ็ดสีเขาดอกว่าซะ
งานเข้าอีกได้ดิ
ญาตินั่นนี่ก็เลยเออ
บ้าจะโดดแล้วแล้วรู้ว่า
มันแต่รถหรูๆ
ถ้าเราเป็นไม่ได้มือที่สองเขาปักสอง
โอ้ยมันจะเอาปากซองทับ
มือที่สาม
มันสิซับขึ้นเอาเมียเลย
มือที่สามฮอดนั่นเซโนทับ
เป็นเซโนเขา
เปิ ดเถอะ
ใจหมักแต่มันต้องได้พี่น้องเลย
ว่าแม่น้องแวกด้าแม่น้องแวกด้าก็นั่งกับบตันหายใจบ่ทั่วท้องพี่น้อง
เอาเงินให้ขาปูนเพิ่น
เด้ย
สิครับน้ำอย่าได้รับพนังอยู่กันเนาะ
ขอบใจเด้อ
เลย
เป็นยาก
กินน้ำ
กินน้ำ
ว่าอยากกินน้ำ
มั้ย
อยากกินน้ำเลยพี่น้องเลย
บ่ต้องเอาสร้างน้อยเมื่อดอกเด้อ
ไปห้ามอยู่พี่บ่
สร้างน้อยให้อยู่พี่แหละ
ตั้งน้อยค่ะอยู่นี่แหละ
อาเต้อยู่พี่เนาะ
เอาน้ำเดี๋ยวไปหาร้านกินแน่
กินลายแหละขนมเนี่ย
อีเมื่อนี้เอาสองห่อแล้วเอาเฮียสร้างน้อยมานำไป
น้อง
ไก่เส้นบ่
วันนี้ก็มาส่งปูนให้เพื่อนหัว
เพิ่นบ่ให้เซ็นมันน่ะบ่
โอ้ยอยากให้แต่อุ้ม
ติดหนีไว้ได้บอกได้อยู่
อยากให้แต่อุ้ม
<laughs> ที่นี่ได้แต่บ่ให้เซ็น <laughs>
พอบ่
เฒ่าแก่น้อยพี่น้องเอ้ย
ป้าเบิดเลยกินนะบ่ลูก
มาหิวแห้งเนาะ
เอาแก่มานำบ่
แล้วเกมนำมันนี่เป็นผู้จัดการ
หิวแห้ง
บ่เมื่อบ่
อยากมา
บ่เมื่อเนาะ เห็นเอาเลยเนาะ
อยากมาแล้วก็อยู่นี่บ่ลูก
มาห้ามที่อยู่พี่เนาะ
อยู่น้ำน้องเลยบ่
เบิ่ง แม่เอาเลยจะเอาหมักแตงมาให้อันสร้างน้อยก่อนเฮียสร้างน้อยก่อน
จากคนได้ยังให้อัน
ถามว่ามันอยากเกี่ยวโด
อาเต้พี่น้องเพิ่นเอาหมักแตงมาให้แม่นางเนยผักแม่ยาเขียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หมักแตงปลูกเองได้เนาะ
ขอบใจเด้อ
แม่บ่ซีดยายัง
โอ้หมักแตงปลอดสารพิษพี่น้องปลูกด้วยปุ๋ยธรรมชาติ ใส่
เมื่อเราบอกได้ว่า แม่น้องอันเนยฝากมาให้แม่ใหญ่เคี้ยวอันนี้เด้อ
เข้าใจเพิ่นแล้วบ่
แม่เที่ยวบ่
มาห้ามขอบใจแล้วบ่
อันนี้ฝากให้อันนี้
ขอบใจขอบใจขอบใจแม่นางเนย
คนกับคนกับพ่อแม่ แม่เนยหมักเดียวกำลังเห็นคนอ้วนเนาะ
มาเบิ่งมาส่งเฮือนแม่ยาจื้นพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างกำลังสิแล้วกำลังสาพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิได้ก็ปลด คลิปเพียงเท่านี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องก็ให้พี่น้อง อัน FC ทุกๆคนมา เบิ่งมาส้มซองอันเต้เนาะให้ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อร่ำรวยเงินทอง ทุกๆท่านบ่ว่าอยู่เหนือหรือใต้อยู่ไกลหรือไกลบ่ว่าภายในประเทศและต่างประเทศ ทุกๆจังหวัดในประเทศไทยแล้วทุกๆแห่งในประเทศลาวอยู่สหรัฐอเมริกาคือกันเนาะพี่น้องให้ FC ท่านสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยมีเงินทองใส่เด้อ หลังจากนั้น มาเบนสิขออำลาพระจาก พิ โทษประการใดก็ขอผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำทุกๆท่านเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่าวเพ็ญก็บ่ทันได้คำเว้าคำจาอาจสิบ่ถืกแหน่ผิดแหน่เนาะพี่น้อง เฮ็ดได้คนกะโลกกะลานก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็ดี ผิดพูดประการใดขอโทษขออภัย ขอสิได้กล่าวว่าขอความกล่าวว่าสบายดีพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ